กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบ้อสุขุสุคนเนาะ กามาพบมาพ้อกับสาวบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คืออยู่เพื่อนน้องอุทัยนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ป้าบุญทางน้องอุทัยเพิ่นเอายังมาให้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้ามื้อนี้ก็มากันหลายๆคนมื้อนี้สบายดีสาวตา เฮ็ดหยังนะ
โดย <laughs> สบายด
โดยให้น้องอุทัยเพิ่นเอายังมาให้นะ
ี กำลังกินน้ำ เอามักมี่
มักมีแซ่บบ่
โดยแซ่บเข้าไปกินนะเด้อ
โดยสบายดีเฮ็ดหยังนะ กินมักมี่
<laughs> ลุงจันทร์ว่าเอามามีบ่ มามี
<laughs> สบายดีน้องอุทัย
สบายดี
โดยจะเอาหยังมาให้น้องละ
มักมี่
มีหนังบ่
แม่น
ผุนสบายดีเด้อทางนี้เด้อ
โดยสบายดีเด้อสะบัวคำเนาะ
กินก็บ่ได้หลาย สบายดี
โดยแซ่บบ่นะ
แซ่บได้
มีหนังบ่
แซ่บค่ะมามี
ให้คือบ่กินน้ำกันซะน้องละ
เราเจ็บกระเพาะกินบ่ได้
เจ็บกระเพาะ เอ้ากินมักมี่บ่ได้บ่เจ็บกระเพาะ
ตอนนั้นเรากินแล้วกระเพาะขึ้นแรง
แบบบางมี่นะถ้าเฮากินนะมันกับสิตีกระเพาะเนาะน้องไทย
เรากินแล้วก็
ต้องรู้ไปแจ้งอะไร
เจ็บกระเพาะจน นั่นจนไปบ่ได้
โดย
นอนอยู่
พระนี่ก็ ไอ้นี่ก็ชุกแล้วบ่น้องหลานี่
สุกแล้วเป็นหมี่หนัง
มักมีหนัง โอ้ยน้องมักมีหนังคักแล้วนี่
มันมีฝายนำบีแล้วมันสิเละเลย
แม่น
ขาว
มื้อนั่นก็ทั้งแม่ตู้เพิ่นพากินเนาะทั้งเอื้อยว่าโอ้ย ช่องสิมีนอนแท้เอื้อยว่ามักมีผาย
แต่มันเละบ่
แต่บ่มี
แม่นมันเดะแต่มักมีหนังนี่ก็โอ้ยเนาะ
ได้กินสบายเนาะ
คักแล้วเนาะแม่นแม่น คุณ สั่งดินมาอีกแล้วเนาะ ได้จักหลังได้น้องละ
เพิ่นเอามา
ได้จักหลังแล้ว
ประมาณ เพิ่นตอนเพิ่นเอามามื้อนี้น่ะประมาณสองลังบ่หรือสามแหละ
อีกจักหลังได้สิพอในน้องละ
เราก็บ่รู้แต่ว่าให้เต็มเบิดเลยหั้นนะ
เอาเต็มเพียงไปเลยเนาะ
แม่นแต่ก็บ่รู้ว่าจักลัง
ใครดอกเพราะว่าบ่ได้ชวนบ่ได้หยังบัดนี้เฮาแบบเอาเข้าไปในเลยเนาะ
โดยมีแต่กวดซื่อๆ
กวดได้ชื่อ นี่กับกระเจ้าเทนอกถอกไว้นอกนี่แบบ รถเข้าบ่ได้บ่หรือว่าจังใดน้องละ
ย้านอั่นแบบเวลาเราเอาดินเข้าแล้วมันสิบ่ได้เข้าฮอดในฮอดใน้
โอ ก็เลยถอกไว้นอกก่อน แต่ใส่ล่อได้อยู่เอาเนาะ
โดยถอกใส่นอกก็บ่เป็นหยัง
แม่นเพราะว่านี่เนาะไก่ทางเปะกับทางเลย กินข้าวแล้วบ่น้องละ
กินแล้ว
กินกับหยังเจ้านะ
กินกับต้มซี้นงัว
กินพร้อมกันกับช่างกันบ่
เรากินนำหลัง
กินน้ำลังให้ช่างเพิ่นกินก่อนเนาะ เพราะว่าช่างเพิ่นเมื่อยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
โดย แม่น
เจ้านี่ก็คือว่าเมื่อยเฮ็ดแต่งกินแล้วเนาะน้องละเนาะ
มันบ่เมื่อยปานใด
ก็เลยกินน้ำลังเนาะ มีอย่างเดียวบ่
มีซี้น แล้วก็ยังต้มน้ำลาบซี้นแล้วก็ต้ม
ขัวแมงกุจีนำบ่ มักอยู่บ่
โดย
หาหน่อไม้ได้อยู่บ่มื้อนี้น้องละบ่ได้ไปหาบ่
มื้อนี้บ่ได้ไปหา
เฮ้ยคือบ่กินนั่นเอ้อเจ็บกระเพาะเนาะ ทางน้องเพิ่นเจ็บกระเพาะลืมสาบัวกะ
เราอยากอยู่เราบ่กิน
อยากอยู่ <laughs> เลยอดเลย
กินแล้วกระเพาะมันขึ้นนะ
ช่วงนี้บ่ได้คอยเจ็บบ่
ก็เจ็บอยู่เวลาอากาศร้อนมันร้อนท้อง
อากาศร้อนเจ้าก็ต้องแบบกินหยังล่ะ กินข้าวกินหยังแน่เนาะอย่าไปกินแต่เพอหลาย
ยามนี้เนาะ
กินก็อย่ากินเผ็ด
ยามแบบนี้แหละ ตอนเรากินแล้วกระเพาะขึ้นเนาะ
กระเพาะขึ้น
จะได้ตั้งน้ำ
โดย เนาะไปซื้อตัวคนเดียวบ่น้องละ
โดย
เอื้อยบ่ได้ใช้เอื้อย
ใส่ลองเบิ่งถ้ามันคันแล้วก็เอาออกเอา
ใช่แล้วมันกัดหู
ถ้ามันบ่กัดแล้วก็ใส่เลย
<laughs> อย่างนี้ต้องใช้ตั้งคำเนาะน้องละ กัดหูบ่ตั้งคำกะบ่
มันกัดมันเป็นเหล็กเดะ
กัด บ่ตั้งคำเลยน้องละ
เราบ่ได้ใช้นะ ถ้าว่าเหล็กกับเหล็กใส่กันแล้วมันคันกัดหูเรา
บ่ใช่ ใช้แบบนี้ได้สะเนาะน้องละเนาะ
เราใส่เราเปลี่ยนเอาตัวยางใส่แล้วนี่มัน
น้องไม้กับฉันเลย
โอ
ระวันนางไม้กับฉัน้แล้ว
กดมัน ใส่ตัวเหล็กกับเหล็กแล้วกัดหูเราเบิด
ยาแล้วมันก็บ่ได้งับลงได้
คัน
อันนี้เจ้าชื่อเท่าไรสะน้องละ
คู่หนึ่ง10,000
คูหนึ่ง10,000
ไปสบายดีป่ะ
เอ้
แล้วเอื้อยสิเข้าไปหาเจ้าอีกบ่
นั่งดิ่นอยู่นี่แหละน้ำเอื้อยเนี่ย นั่งนี่ก็ได้น้องละ ไปยืนเลือดลงแข้งลงขา ใช่ดอก ให้เพิ่นช่างเพิ่นก็กินข้าวเรียบร้อยเลย ออกมานั่งอยู่ห่มอยู่เงานี่ก็ได้ดอก นั่งอยู่ในเฮือนมันอบอ้าว เปิดพัดลมก็คือว่าแหละเนาะอายฮ้อนบุดๆเนาะน้องละเนาะ
โดย
ให้ไปเอาไก่บ่น้องละหมักมีนี่
นี่ใกล้ๆ
เบิดแล้วบ่หมากแก
ก็ยังเหลือแต่ตัวน้อยตัวใหม่นะ
ตัวไม่ หลายต้นอยู่บ่หมักมีหนังนี่อันนี้เป็นแบบ ในชวนกับเจ้าบ่เฮาเอานี่เพิ่นให้บ่น้องละ
บ่เป็นเรือน มันเป็นแบบบ้านแต่เก่าแล้วมันเพิ่นปลูกไว้แต่แต่งเฮิงแล้ว
โอ้ โดย พักเที่ยงกินข้าวกันเนาะ โดย โดย สาวบัวกับบ่ค่อยได้ยินดอกมีแต่โรยโดยไปน้ำเพิ่นอย่าชื่อ <laughs> น้องๆอุทัย
เพิ่นพักเที่ยงกินข้าว
โอ้ เสียงรถดังนี่สาวบัว บ่ค่อยได้ยินปานใด โดยไปน้ำเพิ่นอย่าชื่อดอก <laughs> เนาะ บ่ได้เผาถ่านแน่เนาะน้องอุทัยเนาะเฮือนชานแล้วผู้ได้เนาะ
โดย
แถวนี้บ่เจ้าเข้าไปหาขุดแมงกะนูนนะน้องละ ช่องสิมีอยู่เนาะ
บ่ หยับไปแถวลุ่มแถวนี้บ่มี
แถวนี้บ่มีแถวลุ่มพุ่นบ่ เพราะว่ามีแต่แบบต้นไม้น้อยเนาะแบบ กะเพิ่นจะมาเกิดขึ้นแบบน้ำใสน้องละ
มันสิมีบ่อนแถวใดกกมะขามหลายแล้วมันสิมีแถวพู้น แถวนี้กกมะขามบ่มี มีกกเดียวนะ มันก็บ่อยากอยู่ปานใด
โดย เจ้ายังบ่ได้ไปขุดเลยบ่
ยัง
ต้องรออีกจะพักหนึ่งแน่นอนน้องหล่ะเนาะ
โดย
มีใครมีหยังแล้วบ่ช่วงนี้เนาะน้องหล่ะเนาะ
มีแล้ว
มีแล้วบ่ เจ้าคือหูว่ามีจ้ะ
เราได้มันอยู่ ลุงเราได้มาอยู่สองโต เห็นไข่มัน
โอ้ คือว่าแหละช่วงนี้ก็แบบ
ฝนตกแล้วก็มีละไข่
กำลังเริ่มมีแล้วเนาะน้องหล่ะเนาะ
แต่เราไปขุดน่ะ แหย่เบิ่งมันก่อน เห็นก้นมันแล้วก็ขุดเอา
ดึกบ่นี่เนาะน้องหล่ะเนาะ
บ่ นี่ขาแหน่
หางหูหนึ่งมันมีจักโตแหละน้องหล่ะ
ถ้าแม่นว่ามันรูลึกก็หลาย เป็นกำ
แบบขุดเอาแบบสองหูนี่พอรถเนาะ
ลางเทื่อมันหลายก็ส่ำพี้แหละ
โอ้
เก็บเทื่อละโตเก็บแล้วแล้วก็
คักแล้วนี่ อยากไปขุดได้เบาแบบนี้เนาะ
เอามืออันนั้น เอามือแหย่ลงแล้วมันก็มีรูลงไปอีกแล้วก็ขุดลงอีก ขุดจนมัน
บ่ได้ไปขุด เจ้าบ่พาเอื้อยไปขุดจักเทื่อเจ้ากะ คือว่าแหละบ่มีเวลาว่างเลยเนาะน้องหล่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่าช่างเพิ่นก็มาเฮ็ดเฮือนถ้าว่าเฮาอยากไปขุดนี่ก็ได้แล้วเนาะน้องหล่ะเนาะเพราะว่าทางช่างเพิ่นกินข้าวแล้วก็เฮาก็ไปหาขุดแถวนี้ก็เพราะว่ามันก็บ่ได้ไกลเนาะเพราะว่าแถวนี้ก็ใกล้ๆเฮือนเจ้าเนาะ
โดย ลางเทื่อเราส่วนหลายบ่ได้ขุดแถวนี้มันบ่มี เราไปขุดทางบ้านพู้น
ทางเมืองเจ้าไปหาแมงดักแด้บ่ทางพุ่นบ่
แม่น
คักแล้วซะ มือหน้ามือในก่อน
รถมาส่งดินพอแล้วบ่น้องละ
ยัง
โอ้ยังจักหลัง
เพิ่นก็ เราก็ยังบ่รู้ว่าเพิ่นน่ะเหลือจักหลัง ฟังบ่คัก เพิ่นว่ากินข้าวพักเที่ยงก่อนเพิ่นว่า
โอ้แล้วเพิ่นยังสิมาใหม่อีกเนาะ
ถ้ารอบแลงน่าสิพอเพิ่นว่า
เอาเพิ่นเอามาส่งจักหลังเลยค่ะ
ก็ได้ประมาณหลายหลังเติบ
อืมโดยก็มื้อนี้น่าจะแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
โดย
โดย
ก็คือเห็นทั้ง กระเจ้าเนาะ น่าจะเดือแค่หลังเดียวมั้งเนาะ
โดย
กระเจ้า
เมื่อวานนี้เพิ่นก็มาบ่เมื่อวานนี้
มาบ่น้องอุทัย
มา
ก็แสดงว่ามื้อนี้ก็น่าจะแล้วแล้วนี่เนาะ
เพราะว่าอีกห้องทั้งเฮือนครัวก็ถือว่าพ่อเลยเนาะน้องหลานเนาะเพราะว่าเดือแท้ห้องเดียว
โดย
อืม
ดีแล้วจะหน่อยกันแล้วแหละดีอกดีใจว่าน้องละ สิได้มีห้องเป็นของตัวเองเนี่ยเนาะมีห้องหลอกห้องน้ำก็ถือว่าสะดวกสบายไปอีกแบบหนึงเนาะน้องละเนาะเพราะว่าเฮือนหลอกเฮือนครัวก็โอ้ย
โดย โดย
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน้ำหันกับเวลาฝนตกฝนดิน ก็ถือว่าบ่ยากบ่ลำบาก
เฮ็ดติดกันเลยบ่
แม่นเนาะน้องอุทัย
โอ้
โดย
สบายแล้วบัดนี้เนาะ <laughs> โต
แม่น
ห้องน้ำห้องครัวแล้วก็
แม่นก็
ติดกันเลย
แม่นเพราะว่าหากสิบ่ได้ยากเวลาฝนตกเนาะทางน้องเพิ่นก็สิออกมาที่แหละแถวพี่แหละเนาะอันนี้ก็ใครแน่ถ้ามีห้องโลกห้องน้ำก็ถือว่า
อืม
เข้าในบ้านเลย
เพราะว่าสิฮอดยามฝนแหละเนาะ
แม่น
ยามฝนนี่โอ้ ค่อนข้างว่าลำบากหลายเนาะยามฝนเนาะ
แม่น
เวลาไปมาโอ้ย บ่อยากคิดสภาพตอนหนัก
ถ้าฝนตกกลางวันตอนเรายังน้อยแล่น
แล่นดิน
แล่นเล่นน้ำ
ป๊า
น้ำมันไหล
กับไผนะกับน้องรันบ่
กับหมู่แถวนี้แหละ
อืม
แล้วก็ไปโต่งอันนั้น
ตอนนี้ได้จ้ะน้องละตอนนี้เด้
บ่ ฝนมันบ่ตก
ลงโอ่ง <laughs> ลงโอ่งอย่างเดียวเลย
<laughs>
ฝนบ่ตก
ดินน้ำในโอ่งได้เลยเนาะ
ฝนบ่ตก
ยามร้อนน่ะมีแต่ไปเล่นน้ำหนองแหละมันเย็น
อืม น้องสิได้นะ
แถวนี้นะใกล้ใกล้
อย่าบอกได้บ้านน้องที่เฮาไปอันที่เจ้าไปแข่งกุ้งนะแม่นบ่
บ่ หนองพู้น
บ้านน้องนั่นนะเลิกแท้ได้นะ
เป็นหนองรวมบ่หรือหนองหยัง
หนองรวมมันก็บ่ลึกปานใด
แบบน้องกับเจ้าเนาะ
อืม
อ้าวตอนน้ำลายเด้ก็ต้องเลิกแล้วเนาะ
น้ำหลายเราก็เล่นแถวตื้นตื้น
บกแล้วบ่เดี๋ยวนี้เนาะน้องละ
มันก็คือเก่าบ่ได้บกนะ
ไปแข่งกุ้งช่องสิมีแท้น้องละบ่ได้ลองไปเบิ่งเนาะ
บ่มี มันบกเขาแฮ่งสอนหลาย
อืม
บ่ได้ไปบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้ไป
เพิ่นบ่ได้คอยไปและเพิ่นบ่ว่าง
ไปก็บ่มี
โอ้บ่มีแล้วก็บ่ได้ไปเนาะ
แม่นเฮ็ดของอยู่ของกินให้ทั้งอันอ้ายช่างเพิ่นเนาะ
อืม
ทั้งน้องก็อาจจะบ่ว่างแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวหยังสู่อันอ้ายสร้างเพิ่นกินน้องล่ะ
ลาบซี้นกับต้ม
โอ้ กินแต่แซ่บแต่นาย
ขัวกุดจี้เนาะน้องหลาเนาะ
เว้ามา
ของ
โดย
ได้หิวข้าวเด้
บ้านนอกบ้านนาเฮาตำแจ่วแน่โอ้ยเนาะ
โดย เว้ามาได้โอ้ยเอื้อยก็อยากข้าวนำเนาะ
จับกินหลิ้นให้แซ่บ
แม่นแกงใส่หน่อไม้เนาะ
กำมือ กำใส่มือแล้วก็แล่นไปหลิ้นเอาตอนยัง
แม่น
เด้อ
น้อย
แกงหน่อไม้แน่บ่น้องละแกงใส่หน่อไม้
โดย แกงใส่หน่อไม้น้ำมัน
ใส่เห็ดหยังบัดนี้
แซ่บ
ใส่เห็ดขาวหรือว่าเห็ดหยังก็ได้
เห็ดขาว เห็ดบดเนาะ
น้องหลาได้ไปหาเห็ดบดอยู่บ่นี่
แถวนี้บ่มี
โอ
ก็เจ้าหาได้เนาะน้องหลาเนาะ
้ ได้ยินข่าวว่าทางบ้านเนาะเห็ดปวกเนาะทางสามมุกดาวันก็ยังบ่ได้ไปหาจักเทื่อทางพี่เห็นเพิ่นเอามาอยู่บ่น้องล่ะ
แม่น
แถวนี้น่ะยังบ่มีไผได้
เดี๋ยวก็ออกแล้วนี่เพราะว่าฝนตกทางนี้ฝนตกแห้งได้มื้อน่ะ2-3
น่า
อันน่ะ
เทื่อได้
สิออกทางนำหลัง
เพราะว่าอยู่บริเวณนี้ก็มีแต่ป่าทุกคนเลยเนาะ
ใครดอกชำเจ้าฮู้จักเบิ่งใดที่เฮ็ดปวกมักออกเจ้าก็
พู้นน่ะ
ถ้ามันออกไปทางนั้นก็ ไปตอนเช้า ถ้าว่ามันถูกหม้องมันได้ก็มา
แถวนี้ได้ซะน้องละเจ้าบ่ฮู้แบบ
มีอยู่
ถิ่นที่เฮ็ดปวกออกบ่
ทางสามมุกดาวันว่าเห็ดปวกคือสิออกหลายแท้บ่นี่น้องล่ะเพราะว่ามีแต่ป่าบ้าน
รู้
แม่น
น้องอุทัยอะเนาะ
แม่น
ก็มีอยู่
อืม
ส่วนหลายเขามักไปหาทางพู้นมันออกหลายเป็นหมู่ใหญ่
อย่าขายเบิดเด้อน้องละจงมาให้เอื้อยเมื่อแกงแหน่
อืมชื่อบ่
โดยถ้าได้
น้องอุทัยเพิ่นแบบใจดีเพิ่นให้ซื่อๆก็
โอ้
นั่นเนาะน้องอุทัยเนาะ
โดย
หยอกเนาะถ้ามีกะเอื้อยกะชื่อๆหั่นแหละ
ซื้อมาแกงเนาะเพราะว่าทางเฮาก็บ่ค่อยได้ไปหาเนาะ
แม่น แม่น
มีแต่หาเวลาไปเวียก
แม่นบ่ค่อยว่างแน่
บ่พื้นว่าคันสิไปก็จักอยู่สิใดเนาะดงป่าพงพนาก็จักอยู่เขตใดแท้อยู่ใต้สุดของอันนั้นพู้นเนาะโอ้ย
แม่น มันไกลแล้วสาวละวันเลย
ซัวเฮาสิไปฮอดป่าฮอดดงก็ผู้อยู่ใกล้นะเขาเอาเบิดแล้วเนาะ
แม่น
เพราะว่า คือว่าอะไรเฮือนซ่านก็ไกลกับป่ากับดงบ่คืออยู่บ้านน้องอุทัยเนาะแบบโอ้ย
<laughs> ติดเลยเนาะพุ่นอยากกินมักมี่ก็สบายเนาะเข้าไปนี่ก็โอ้ยสองสามต้นผู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บริเวณนี้ก็มีแต่ป่า
เพื่อนน้องอุทัยหรือว่ามักไผ่มัก
โดย
แงวบ่เนาะน้องละ ยังมีอยู่บ่มักไผ่แบบ
โดย
อันนี้
ตัวที่แซ่บแน่น้องละ
อันนั้นบ่ซัน
ก็บ่มี ก็คนเอาไปกินหลาย
ก็จะเอาไปขายเนาะ
อื ม
มื้อนั้นเอื้อยก็มาพอดีทันตอน ช่วงของเพิ่นเบิดนะขึ้นไปเล่มเอาให้ทั้งอัน น้องเพิ่นขึ้นให้เพิ่นก็ขึ้นเก่งได้ล่ะ
เบิดแล้วบ่ซะเดี๋ยวนี้นะ
หมู่เจ้าบ่นะเอื้อยเจ้าบ่
เอื้อย
ขึ้นเก่ง ขึ้นโอ้ยไวช่ำเอื้อยว่า ขึ้นบ่ได้ได้เอื้อย ถ้าเพิ่นบ่ขึ้นเอาให้ย่านบ่ได้กินมื้อน่ะ
โอ้เจ้าก็ไปนำเพิ่นบ่
ไปได้เพิ่นชวนไปเนาะ
โอ้บัดนี้หาเบิดแล้วบ่บัดนี้นะ
เบิดแล้วมีแต่
โอ้
ก็ยังบ่ฮู้แล้วบางต้นเพิ่นก็อาจจะยังบ่น้องล่ะเจ้าฮู้จักบ่
เราก็บ่รู้หลาย
เอ้ายันว่าถิ่นเจ้า
เราบ่ได้สู่ไปไกล หาแต่แถวใกล้ใกล้
บ่ก็ใกล้แถวนี่
ก็มีสองสามต้น
มะแงวได้ใส่ยังอยู่บ่มะแงว
ยังอยู่
อ๋อ
โตที่แบบบ่ชมอะไรน้องล่ะมีบ่
เราก็แถวนี้มันมีแต่ต้นส้ม
มีแต่ต้นส้มเนาะ
ต้นหวานน่ะหายาก
ต้องเอา มากินนะซั่วเนาะต้องซั่ว
ชั่ว
กินแจ่ว
ชั่วกินได้ก็บ่ได้เด้น้องอุทัยเนาะอันตรายอีกไอ้นี่
ยาน <laughs> บ่อยากคิดสภาพเลยเนาะ
<laughs> แม่นแม่น
อืม
ตั้งแต่เช้านี่เฮ็ดหยังแน่น้องล่ะ
ล้างถ้วยมาแล้วก็เฮ็ดกินมาแต่ตลาด
มื้อนี้เจ้าไปตลาด
บ่ น้าบ่าวกับแม่ไป
โอ้เพิ่นไปซื้อหยังนี่ซื้อชิ้นมาลาบมันบ่
เพิ่นไปซื้อซี้น โดย
แต่เช้าเพิ่นกินข้าวกับหยังฉันน้องล่ะ
กินลวกผัก
ลวกผัก
ว้าว
จำแจ่วบ่
โดย
แซ่บเลยเนาะลวกผักจำแจ่ว
แต่ รับซีนนี่เอาไว้ลาบตอนเที่ยงอันบ่
แม่น
แล้วก็ต้มซีนเนาะ ใบชูช่างเพิ่นกินน้ำแหละเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
คือคนในเฮือนเฮานี่กินหยังก็ได้เนาะจำแจ่วลวกผัก เนื้อหนึ่งผักก็ได้เนาะน้องละ
แต่สร้างนี่ต้องให้กินอาหารดีๆแหน่
โดย
แมน
น้อยหนึงเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้เฮา
แมน
<laughs> ก็สิพาเพิ่นกินจ้ำแจ่วก็โอ้ <laughs> บ่นั่นแหละเนาะคันว่ามีแจ่วก็ต้องมีอาหารดีๆเลยเนาะ
แมน หรือว่าปะปนกันเนาะ
โดย
อืม
มีแต่อันน่ะแจ่วกับหนึ่งผักก็คือว่าหั้นแหละเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเวียกหนักเนาะ
แม่ ให้ผมเจ้าบ่ได้ไปยืดไปหยังบ่น้องล่ะ
บ่
บ่มีเวลาบ่
บ่มีเวลา
อืม
ยาวขึ้นมาอีกเด้ พุ่น
ผมลายเนาะ
แม่นผมน้องก็บ่ค่อยตรงเนาะ
ผมลายหาแต่บ่ค่อยตรง
ลองจับเบิ่งดูน้องล่ะ
ป้าเต็มกำมือ
ไผอ่ะ โอ้ผมน้องเพิ่นก็บ่ค่อยตรงต้องไปยืดได้นี่
เราว่ามันบางแล้ว
อันนี้บางนะบ่นี่
อันนี้บ่ บ้า
ผมเจ้าลกเลยน้องล่ะ
ซ้ำผม ซ้ำผมอันสาวมุกดาวันสอง
แม่น ถ้าว่าเจ้าไปยืดนี่ประมาณเท่าไหร่ชาวลาวัน น้องผมน้องอุทัยนี่
ก็คือว่าอะไรเนาะอันน่ะผมเพิ่นลายก็ ประมาณ2,000เพิ่นแหละ
2,000ปลายพุ่นแหล้วเนาะ
โดย
2,000
เราไปรีดแล้วเรามากำเบิ่งก็ยังส่ำเก่า
อืม
บ่ไปจั่งใด
บ่ผมเจ้าแบบผมเจ้าลกไหนทอว่าเจ้าไปตัดให้มันสั้นชื่อ
คันน้องหลาไปยืดมานี่โอ้
น้ำยาดีๆเนาะ
แฮงสิงามเลย
เป็น
เพราะว่าผมน้องเพิ่นสีดำอยู่แล้วเด้
2,000ผู้ได้นี่ ถ้าแบบ น้ำยาที่แบบถึงแน่กะพันปลายเนาะ
1,500
1,500บ่
แต่เฮาก็คือว่าแล้วคันได้เฮ็ดก็อยากเอาของดีๆเนาะเพราะว่าคันอันน่ะเอาของบ่ดีก็แบบว่าผมเฮาได้มันเสียเด้
แม่น ผมเสียบ่
โดยต่อไปหามันแบบผมแตกเด้ ปลายแตกอืม
โอ้ย แบบคือผมเอื้อยได้จ้ะน้องละเอ้ย
โดยคือทางสมุกดาวันก็ยืดตลอดเลยเนาะปีละเทื่อ ปลายผมแตกซะบ่
ปลายผมแตก
ขอว่าบ่อยากยืดของแพงได้บ่มีเงิน
โอ้
ปลายผมแตกเสียเลยเนาะ
แบบนี้ก็เป็นเนาะ
โดยเสียได้
ถ้าโตถึกนี่มันสิเสียบ่
ก็เสียได้มันก็บ่คักคือของแท้แล้วเนาะ แต่คือว่าแล้วเราบ่มีเงินเราผัดเอออ่ะยามันจังซี่นะ
พังไว้เด้อน้องอันอุทัยเอ้ย
ผมน้องคันบ่เคยยืดน่ะต้องไปเอาอันตัวของแท้ลดลงละบ่ต้องไปยืดหรอกราคาอันนี้นะ ต้องยืดของแท้เลยเพราะว่าเสียดายผม
ก็หากะฮู้เลยนี่
เสียดายผม
ถ้าโตถึกๆเนี่ยก็ผมเฮาเฮ็ดให้ผมเฮาเสียเนาะ
แม่นก็ยืดมากก็ต้องบำรุงอีกได้บาดนี้
บำรุงอีก
โดยซื้อพวกคาราตอกคาราตินมากๆอีกได้บาดนี้
พังไว้เด้อน้องอุทัยใครดอกผมน้องเพิ่นดกผมลำงามเลยเนาะ
อืม งามเบิดทั้งคิ้วทั้งตา
เจ้าเคยย้อมผมอยู่บ่น้องละ ยังบ่เคยดีแล้วเวลาไปยืดผมกะเนาะก็เจ้าแบบ
เราบ่ได้ย้อม
แม่นๆ
มีแต่เราอาบน้ำ
ปล่อยธรรมชาติเนาะ
ดีแล้วน้องละ
เราลงอาบน้ำหนอง เรามัดผมแล้วก็บ่ได้แก้มันแล้วก็ผมมันก็
เอ้ยอยากถามว่าอันเจ้าปัดขนตาบ่น้องล่ะ
แดงปลาย บ่
โพ
เออปั่นให้เอื้อยนะกว่าทั้งคิ้วทั้งขนตาจะดกถิ่มมาให้เอื้อยนี่
สีลำเนาะงามยาวเลยนี่
เอื้อยเราคือสะออนแท้คิ้วโกงขนตางอนเนาะอิหยังคือเพิ่นเว้าหั่นแหละเนาะ
โอ้
งามเด้ทุกคน
เฮ็ดแบบธรรมชาติเฮานี่แหละเพราะว่าเฮากับแบบบ่แม่นแบบ
อืม
คนที่แบบ อยู่ในเมืองหรือว่าเฮ็ดเวียกงานแบบนั้นเนาะ
เลย
แบบเฮาแบบมีแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาหรือว่า
เจ้าอันน่ะ
ไปหาแบบนี้นะ
สังเกตเบิ่งเด้สะบวยเบิ่งแน่น่ะอันนั้นขนตาน้องน่ะคืออันปัดนี่แหละ
แม่นแม่น
ดำขนตางอนเนาะแต่ความจริงเนี่ยขนตาธรรมชาติได้ทุกคนเลยเนาะ
แม่น
คิ้วก็โก่งงามซ้ำ
แต่กี้มันก็ยาว
ยาวกว่านี้บ่
เราตัดออก มันแหย่ตาเรา
เอ้า
<laughs> มันแย่ตา
คือบ่ดึกถิ่มมาให้เอื้อยนี่เอื้อยโดนขนตาหลอนมาก๊อกอยู่เนาะ
ตอนยังน้อย ตอนยังน้อยน่ะมันอันนั้นมันเป็นงอแล้วเรามัน
อื
อืม
หล่นมาแล้วมันก็เข้าตาเรา
ม
พอ
เราก็ตัดออก
ก็
ทางเอื้อยเดี๋ยวจนมาสิไปต่อขนตาปอแล้วบ่มีขนตา
<laughs> เนาะ คือว่าแต่ผมน้องกะโลกเนาะผมน้องโลกหรือว่าผมลำงามได้ล่ะ
โดย โดย
ให้นี่ไผก็ยากินเบิดแต่บ่หมักหมี่นี่
เกรงใจบ่ไปกะ
ยอมือเฮือนดอกนี่มีได้นี่
ติดใส่ถุง
ลูกหลานกินแม่นลูกหลานเพิ่นมักกินนะ
โดย
เนาะ
อันนี้หันเจ้าปลูกเอาเองในบ่นี่น้องล่ะ หรือว่ามันเกิดธรรมชาติบ่
บ่ เกิดธรรมชาติ
เกิดธรรมชาติ้
โอ โดย
ดีแล้วเนาะเพราะว่าแถวนี้แบบใกล้แบบป่าแน่แบบเกิดธรรมชาติก็ดีคือกัน
โดยโอ้นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้น่ะต้นมังมี่แม่นบ่น้องล่ะแม่นบ่น่ะ
โดย
โอ้
คักได้ซะเนาะ
โดย มีต้นมังมี่ใกล้เฮือนคักแน่เนาะ
แม่น
บ้านเอื้อยดอก บ่มีบ่แม่นบ้านเอื้อยบ่มีเนาะเฮือนเอื้อย
<laughs>
<laughs> เฮือนเอื้อยนี่ล่ะบ่มีเนาะเพราะว่าอันยิงแม่เพิ่นปลูกก็ยังน้อยอยู่ก็โอ้จังยามใดได้สิได้กิน
รอหน่อยเนาะ
โดยโอ้สามมุกดาวันตั้งใจเด้ว่ามื้อนี่สามมุกดาวันน่ะสิซื้ออันนั้นมื้อได้นี่ซื้อมังมี่มากินกับข้าวอะอยากได้สะบัวคิดอยากมังมี่กับข้าว
ชื่อหยัง บอก อย่างนี้ต้องตัดได้นี่ตัดคนละครึ่งได้จ้ะ
ส่วนแบ่งครึ่งวะ
เด้อ แมน
แบ่งครึ่งวะ
แบ่งครึ่งได้เฮ้ย บ่ไล่ได้เฮ้ยเนาะ
บ่ได้เหรอโอ้แบ่งกับแบ่งเนาะ
แมน สาบัวก็อยากไล่คือกันเนาะน้องอุทัย
เมื่อกินกับข้าวบ่
เมื่อให้ลูกให้หลานแหน่กิน
สามมุกดาวันน่ะอยากกินกับข้าวสามมุกดา
เนาะน้องอุทัยเนาะ
เราเซา
วัน
เราเป็นกระเพาะอันนั้น
แซ่บเด้
เรากินแล้วเราเซาแล้วเราไปกินอีกก็เป็นขึ้นอีก
โอ้มันแน่นบ่น้องล่ะมันเจ็บบ่
จุกได้เนาะ
แม่น มันแน่นตะฮากตลอด
เจ้าต้องคาร่ำเด้อน้องล่ะเพราะว่าเจ้าเป็นกระเพาะ
ดีแหละเจ้าต้องหยุด แมนแมน
ต้องคาร่ำคาร่ำแนวกินขนาดเลย
เห็นหมู่กินแล้วก็อยาก
<laughs> อดเอาแล้วเฮ้ย
ต้องอดเอาได้กินยาอยู่บ่ล่ะ คันเจ้าเป็นกระเพาะแล้วก็นึ่งมาคาร่ำแล้วก็ต้องอันน่ะกินยาตลอดเด้อ พยายามอย่าไปกินของเผ็ดของอันนั้นเนาะแนวมันพิษแบบถ้าสมมุติว่ามันคืนขึ้นมานี่โอ้ยลำบากแท้ๆน้องหลาย
ถ้าพิษน่ะเป็นพิษอันนี้แรง
แบบมันแน่นขึ้นมานี่โอ้ยหายใจจนบ่อยากออกพู้นแหล้วเนาะ
<laughs>
อีดีรอหลายกระเพาะนะ
บอกน้องอุทัย นี่ เฮ็ดแบบธรรมชาตินี่แหละเนาะน้องอุทัยเนาะ เราบ่ต้องไปตกแต่งมากมายเนาะ
นางน่ะ เป็นคนงามธรรมชาติ
เพราะว่าเจ้าแม่นเจ้านี่งามอยู่
อืม
งามตามบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาต้องหาพื้น
งามแบบธรรมชาติ
หรือว่าไปหาของอยู่ของกิน เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานขุดเหล็ก
โดย
หาเงินซื้อข้าว
โดย
ยังซื้ออยู่บ่ข้าวจ้ะ
ก็บ่ได้ซื้อ
เพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้บ่เดี๋ยวนี้
อืม
โดย
ดีแล้วน้องละ
ยังหลายอยู่บ่
ก็ยังอยู่สอบหนึ่ง
อืมสอบหนึ่งนี่น้องหลากินได้จักมื้อนี่ ทางครอบครัวนี่
เป็นเดือน
เป็นเดือนเนาะโอ้ก็ธรรมดาเนาะก็บ่เปลือง
โดย
แม่น
ปานใดก็ธรรมดาเป็นเดือน
<laughs>
สอบหนึ่งกับ50โลเนาะ ก็โอเคอยู่ก็ธรรมดาอยู่
แม่น สิให้ทั้งน้องอุทัยเพิ่น นั่งดิ่นอยู่นี่แหละเนาะทั้งเอื้อยก็สิได้ พุ่นแหละ ไปเบิ่งชาวไร่เพิ่นเฮ็ดหยังอะนะ พุ่นเพิ่นย่างไปพุ่นเลย
เข้าป่า
เข้าป่าบ่ อ่ะเอื้อยไปเบิ่งชาวไร่เพิ่นก่อนเด้อจ้ะน้องหละเด้อ โดยสบายดีน้องหละ
โดย สบายดี
โดยเนาะ น้องอุทัยเพิ่นก็ถือว่า เอาหมี่มาสู่กินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หรือว่า เอาหมักหมี่มาผักพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่ามาให้ชุ่มเอื้อยๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางเฮือนน้องอุทัยนี่เพิ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่า นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเกิดขึ้นธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องถือว่าหลายน้องก็กินบ่หวาดบ่ไหว นั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องก็ ถือว่าไม่ได้คอยกินปันใดพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นเจ็บกระเพาะมีแต่แม่ตู้หรือพ่อตู้ หรือว่าทางน้องๆลั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่น กินก็เลยกินบ่บาดบ่ใบก็เลยเอามาให้ชุมเอื้อยกินน้ำแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าน้องเขามีน้ำใจแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สะบัวก็สิได้ กลับก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ พอให้มีกำลังใจเนาะถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็สิได้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี